อร่อยยกนิ้วกับนิกเล่งหงวันนี้ครับนิกพาทุกท่านมาอยู่ที่ตึกสีลมพลาซ่านั่นเองนะฮะที่นี่เนี่ยมีร้านเก่าแก่เยอะมากนะแต่ว่ามีร้านหนึ่งร้านห้องอาหารนิยมเขาเปิดมานานกว่า 60 ปีอยู่ที่ตึกสีลมพลาซ่าถนนสีลมเขาเปิดทุกวันนะตั้งแต่บ่าย 3ถึงตี 2วันนี้เนี่ยมีเมนูที่จะมาแนะนำถึง 3 อย่างด้วยกันเมนูแรกเป็นปูดอง นี่ท่านผู้ชมโอ้ยนี่คือแบบ โอ้โห มันคือดีมากๆอย่างแรกคือนี่รู้สึกถึงความสดเลยนะชอบตัวพริกมากเลยที่เขาใส่มาเยอะๆแบบนี้มันจะได้ feel แบบเผ็ดร้อนยาวๆแต่ว่าแบบมันจะมีความเปรี้ยวของซีฟู้ด และสุดท้ายแล้วอ่ะคือปูดองนี่ ดีเลยนะนี่ดูโอ้โหสดๆเลย ยกนิ้วเลยอ่ะอร่อยจริง เมนูต่อไปนี่นะท่านผู้ชมมาทุกครั้งต้องสั่งทุกครั้งเลยยำนิยม ในนี้นะครับจะมีกระเพาะปลากุนเชียงกุ้งสดหมูแผ่นเม็ดมะม่วง นี่ฮะ ท่านผู้ชมครับบอกเลยนะว่ามันดีมากเลยนะนี่ชอบนี้มากเลยกรอบแบบได้ยินเสียงเคี้ยวให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย แนะนำเลยนะ ยำนิยมคุณต้องมากินให้ได้นะคะถ้าคุณมาที่ห้องอาหารนิยมนะมาต่อที่เมนูสุดท้ายครับผมเป็นปลากระพงราดพริกนั่นเองนะฮะนี่ฮะ นี่ สดมากนะ โอ้โห นี่ทำแบบราดพริกแบบโบราณเลยนะท่านผู้ชม เครื่องเทศเขานัวมากกลมกล่อมมากๆที่เขาใส่มารวมกันเนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านบนเนี่ยความเผ็ดนี่น้อยมากนะแต่ความกลมกล่อมแล้วซอสตัวนี้ที่เข้าไปอยู่ในเนื้อปลามันดีมากเลยฝากไว้เลยนะทุกท่านกับร้านห้องอาหารนิยมนะร้านของเขาเนี่ยอยู่ที่ตึกสีลมพลาซ่าริมถนนสีลมนั่นเองเปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่ 3 โมงถึงตี 2นะฝากไว้เลยกับห้องอาหารนิยมนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยเจออาหารอร่อยขนาดนี้แล้วก็ต้องมีนี่เลยครับนี่ใบชาตาชาตามือนะผู้ชมปิดท้ายมื้ออร่อยได้สมบูรณ์แบบสุดๆเลยนะครับ วันนี้เนี่ยนี่ขอเลือกทานแบบร้อนนะฮะ ทานแล้วหอมปากหอมคอจริงๆนะท่านผู้ชมไม่เชื่อลองดูนะสามารถหาซื้อได้นะที่หน้าร้านของเขา120 สาขาทั่วประเทศไทยนะครับรวมถึง Shopee Lazada นะฮะเขามี Official Account ของเขานะลองไปหาดูนะแล้วก็สุดท้ายนี้สอบถามได้เลยครับที่ ชาตามือนั่นเองในไลน์แอดนั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับและอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับนี่เลยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับตอนนี้เนี่ยเขาทำขิงผง 100% แล้วด้วยนะฝากไว้เลยครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรหาซื้อได้ที่ Big C Max Value Lotus ตอนนี้เนี่ยมีทุกซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยฝากไว้เลยกับตราบ้านสมุนไพรขิงผงสำเร็จรูปนั่นเองนะครับและเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อครับว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วที่ไหนกันต่อเจอกันสัปดาห์หน้าจ้า